ให้คำปรึกษา ฮวงจุ้ยบ้าน ออฟฟิศ อาคาร กับซินแสหมิง ขงเบ้งเมืองไทย ในเดือนธันวาคมนะครับ เดือนสุดท้ายของปี 2563 ตรงนี้นั้น มีดาวขยับอยู่ 3-4 ดวงด้วยกัน จริงๆต้องบอกว่า 5 ดวงด้วยนะครับ หนึ่งในนั้นก็คือดาวเสาร์จะย้ายในวันที่ 5 ธันวาคม ย้ายจากราศีธนูไปอยู่ที่ราศีมังกรได้ตำแหน่งเป็นเกษตราธิบดี ฮ่าฮ่า ถัดจากนั้นก็ดาวศุกร์นะครับ ย้ายจากราศี ตุลไปอยู่ที่ราศีพิจิกในวันที่ 12 ธันวาคม ฮ่าฮ่าแล้วก็ ดาวอังคารนะครับ ถอยหลังมาตั้งนานจะได้ย้ายสักทีย้ายกลับไปที่ราศีเมษได้เกษตราธิบดีเช่นกันในวันที่ 27 ธันวาคม นี่ยังไม่นับดาวอาทิตย์กับดาวพุธนะครับ ที่จะขยับย้ายด้วยเช่นกัน และจะส่งผลอย่างไรกับทั้ง 12 ลัคนาราศี กับชะตาชีวิตในช่วงเดือนธันวาคม 2563 เดือนสุดท้ายของปี จัดไป
ฟังดวงดูดวงมาตั้งนานแล้ว แต่ไม่แน่ใจว่าตัวเองนั้นเป็นคนลัคนาราศีอะไรกันแน่ ติดต่อไปที่กลุ่มลูกศิษย์ซินแสหมิง โหราโหรา24 Line ID @โหราโหรา24 ให้เขาหาให้ครับ ติดต่อสอบถามรายละเอียดค่าใช้จ่ายกันเอาเองนะครับ
ชาวลัคนาราศีพิจิกทุกท่านครับ ดวงชะตาของท่านนะครับในเดือนธันวาคม นะครับ เดือนสุดท้ายของปี 2563 ซินแสหมิงต้องบอกให้ฟังแบบนี้ว่าถือเป็นเดือนที่ดีสำหรับชาวลัคนาพิจิกทีเดียวครับ ดาวที่ผมได้พูดไว้ก่อนหน้านี้ที่มีการขยับโยกย้ายตรงนี้นั้น นะครับไม่ว่าจะเป็น ดาวเสาร์ที่ย้ายในวันที่ 5 ธันวาคม ย้ายไปโยกหน้าชาวลัคนาราศีพิจิกแล้วได้ตำแหน่งเป็นเกษตราธิบดี ย้ายไปอยู่กับดาวพฤหัสซึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนลัคนา ซึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนการเงินของชาวพิจิกโดยตรง และมีดาวอาทิตย์กับดาวพุธโคจรไปอยู่ในเรือนการเงินของชาวพิจิก แล้วคุณรู้ไหมครับว่าดาวพุธเนี่ยเป็นดาวเจ้าเรือนลาภะดาวเจ้าเรือนลาภะไปอยู่ในเรือนกระดุมพระคือเรือนการเงินเท่ากับว่าในช่วงเดือนธันวาคมนั้นการเงินของชาวลัคนาราศีพิจิกจะสะพัดทีเดียว จะมีโชคดีต่างๆในเรื่องของการเงินการทองเข้ามามีรายได้หรือมีโอกาสที่จะมีรายได้เข้ามาหลายทางดาวอาทิตย์ซึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนการงานเองก็ได้โคจรไปอยู่ในเรือนการเงินเท่ากับว่าการเงินของชาวพิจิกนั้นจะได้จากงาน 2-3 อย่างด้วยกัน แต่ดาวพุธที่เป็นดาวเจ้าเรือนลาภะตรงนี้นั้นก็ไปมีตำแหน่งเป็นปะหมายความว่าเงินได้มาหลายทางได้มาเยอะแต่ก็อาจจะต้องเอาไปใช้หนี้ด้วยแต่ก็ สบายๆครับถือว่าการเงินของชาวพิจิกนั้นมีความคล่องตัวแฮปปี้ขึ้นอย่างเห็นได้ชัดเจนทีเดียว วันที่1ธันวานะครับจนถึงวันที่10ธันวาช่วงนี้ชาวลัคนาราศีพิจิกนั้น นะครับจะค่อนข้างแฮปปี้มีความสบายใจปลอดโปร่งมากยิ่งขึ้น นะครับแล้วก็วันที่11จนถึงวันที่15การงานต่างๆนั้นจะทยอยเข้ามาอย่างมากมายเรียกว่าทำไม่ทันก็แล้วกันอาจจะมีจ็อบเล็กจ็อบน้อยหรือว่าได้อะไรพิเศษพิเศษเข้ามาด้วยซ้ำแล้วก็ช่วงประมาณวันที่15จนถึงวันที่20คือจริงๆดาวศุกร์เนี่ยย้ายในช่วงวันที่12ธันวา นะครับย้ายมาทับลัคนาพิจิก ความรักต่างๆก็จะแฮปปี้ขึ้นสบายใจขึ้นศุกร์ไปเล็งกับดาวราหูราหูเป็นกีตาเกณฑ์ราหูมาจากเรือนพันธุเล็งลัคนาเป็นกีตาเกณฑ์เป็นองค์เกณฑ์ก็หมายความว่า ชาวลัคนาพิจิกนั้นจะมีความรู้สึกสบายใจมีความแฮปปี้มีความสุข สดชื่นมากยิ่งขึ้นเกี่ยวกับเรื่องของความรักหรือว่าชาวพิจิกนั้นจะได้รับการดูแลเอาใจใส่จากคนรักเป็นอย่างดีพูดง่ายๆคือคุณมีความแฮปปี้ในเรื่องความรักขึ้นนั่นเอง แล้วก็ช่วงวันที่21นะครับจนถึงวันที่30นะครับการงานอะไรก็แลดูแล้วจะเข้าที่เข้าทางดีสิ่งที่ผมจะติงและเตือนชาวพิจิกไว้นั้นนะครับน่าจะมีอยู่เรื่องหนึ่งเมื่อกี้ผมบอกไปแล้วว่าความรักของชาวลัคนาพิจิกนั้นดีนะครับแต่พึงระวังนิดหนึ่งชาวพิจิกใครที่ เคยมีคนรักอยู่แล้วเลิกกันไปแล้วแล้วห่างไปแล้วแล้วพยายามจะติดต่อกลับมาไม่ว่าจะด้วยกรณีใดเหตุใดก็ตามพยายามเลี่ยงเลยครับนะครับเพราะว่าต้องบอกแบบนี้ว่าดาวหลายๆดวงนั้นกำลังขยับไปในทิศทางที่ดีแต่มันก็ดาวตรงนี้มันก็ต้องระมัดระวังอยู่เหมือนกันก็ยังไงก็ต้องบอกชาวพิจิกไว้เผื่อถ้าเกิดว่าใครที่เป็นชาวพิจิกแล้วคนรักเก่าติดต่อกลับมาให้คิดไว้ก่อนเลยว่าไอ้เหี้ยนำเรื่องยุ่งมาให้กูแน่ๆ <laughs> นะครับนี่คือชาวพิจิกแล้วก็ดาวศุกร์ไปทับลัคน์ด้วยแสดงว่าจากวันที่12ธันวาไปแล้วชาวพิจิกก็ไปดูเหอะกินอะไรก็อร่อยน้ำหนักตัวขึ้นแน่ๆอ้วนขึ้นแน่ๆเพราะดาวศุกร์แม่งมาทับลัคน์นั่นเอง <laughs> นะครับ ส่วนคนที่ยังโสดอยู่ ฟังให้ดีฟังให้ดีคนที่ยังโสดดาวนะครับดาวศุกร์ดาวเจ้าเรือนความรักมาทับตำแหน่งลัคนามีโอกาสจะมีคนมาชอบมาถูกใจนะแต่ก็เลือกดูให้ดีก็แล้วกัน นะครับมันแปลกมากๆคือดาวศุกร์ที่มาทับลัคน์ตรงนี้มันไปเล็งกับดาวราหูแล้วก็ไปโยกกับดาวเสาร์ เหมือนกับจะมีคนที่มีเจ้าของมาชอบหรือคุณไปชอบเอาคนที่มีเจ้าของก็เป็นไปได้ไปดูเอาเถอะแต่ว่าภาพรวมๆในช่วงธันวาคมอ่ะชาวพิจิก happy แน่ๆเพราะว่าดาวเดินไปในทิศทางที่ดีขอให้โชคดีครับสวัสดีครับ
ต้องการเลขเบอร์โทรศัพท์มงคลไว้ใช้งานเพื่อเสริมความเฮงความปังให้กับชีวิตของท่าน ติดต่อสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ LINE ID masterming 6666
สำนักมังกรทอง ซินแสหมิง ขงเบ้งเมืองไทย ให้คำปรึกษา ศาสตร์แห่งฮวงจุ้ย โหงวเฮ้ง Astrology การเลือกใช้เลขเบอร์โทรศัพท์มงคล